อ่านพระคำของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งตั้งแต่ข้อที่สี่ ยอห์นขอเรียนคริสตจักรทั้งเจ็ดที่อยู่ในแคว้นเอเชีย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพระคุณและสันติสุขจากพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเคยเป็นอยู่และผู้ที่จะเสด็จมาและจากพระวิญญาณทั้งเจ็ดที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์และจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตาย และเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกพระองค์ทรงรักเราทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์และทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ ขอพระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนนี่แน่พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์จะเป็นไปอย่างนั้น อาเมนพระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ผู้ที่จะเสด็จมาและผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมกา วันนี้เราดูต่อในข้อที่ห้าและจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตายและเป็นผู้ครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกพระองค์ทรงรักเราทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์และทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ขอพระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนพระเยซูทรงเป็นพยานผู้ซื่อสัตย์เพื่อยืนยันในสิ่งที่เป็นความจริงที่พระองค์ได้ทรงรับรองพระราชกิจของพระองค์ในเวลาหนึ่งที่พระองค์ทำพระราชกิจของพระองค์อยู่ในโลกโดยร่างกายของพระองค์มีผู้คนที่สงสัยในพระองค์สงสัยในการอัศจรรย์หมายสำคัญสงสัยว่าพระองค์คือผู้ที่ผู้เผยพระวจนะทั้งหลายพยากรณ์ถึงหรือเปล่าแม้กระทั่งยอห์นผู้ให้บัพติศมาซึ่งเป็นผู้ที่ให้บัพติศมาในน้ำกับพระเยซูเมื่อท่านถูกจับและถูกขังคุกและมีเป้าหมายที่จะประหารชีวิตท่านขณะที่ท่านอยู่ในคุกท่านได้ใช้สิทธิ์ของท่านที่ไปเยี่ยมท่านให้ไปถามพระเยซูอีกครั้งหนึ่งว่าท่านคือผู้ที่จะมานั้นหรือสาวกของยอห์นก็ไปถามพระเยซูตามที่ยอห์นได้ใช้เข้าไปพระเยซูเลยบอกว่าคนตาบอดก็มองเห็นคนหูหนวกก็ได้ยินได้คนตายแล้วเป็นขึ้นมาใหม่ให้กลับไปแจ้งกับยอห์นเช่นนี้ก็ทำให้ยอห์นมั่นใจว่าพระเยซูนั้นแหละคือตัวจริงแม้แต่ ยอห์นที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในฤทธิ์อำนาจการทรงสถิตของพระเจ้าการปรากฏของพระเยซูแต่เนื่องจากเหตุการณ์สถานการณ์แต่ละวันแต่ละเวลาเนี่ยมันมีหลายอย่างที่มันมันไม่ได้เหมือนกับที่เราได้ดังใจทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์ตามที่เราต้องการแต่พระราชกิจของพระเจ้าเป็นพระราชกิจที่พระองค์ทรงกระทำอย่างเช่นที่เราได้เคยกล่าวพระวจนะของพระเจ้าว่าวันเดียวของพระเจ้าเป็นเหมือนพันวันของเราพันปีก็เป็นเหมือนปีเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่พระเจ้าทำเนี่ยสิ่งที่เป็นเวลาของพระเจ้ากับเป็นเวลาของเราบางทีมันไม่ถูกใจเราเพราะเราเป็นคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ถึงร้อยปีแต่พระเจ้าดำรงอยู่นิรันดร์กาลสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงกระทำเนี่ยพระองค์ทรงทำตามเวลาของพระองค์กำหนดของพระองค์แต่สิ่งที่เราอยู่ในเหตุการณ์ชีวิตของเราเนี่ยมันเหมือนกับหลายอย่างมันรอเวลาหลายปีที่จะเห็นแต่ละอย่างโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นพระประสงค์ใหญ่ของพระเจ้าในการไถ่มนุษย์ไม่เพียงแต่การไถ่บางคนให้รอดแต่การไถ่ของพระเจ้านั้นเป็นการไถ่คนทั้งโลกไม่ใช่เฉพาะเราไม่ใช่เฉพาะคนไทยแต่คนทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่พระองค์ทรงทำพระราชกิจของพระองค์ทั้งต่อคนที่เป็นคนลัทธิความเชื่อศาสนาต่างๆการเมืองการปกครองต่างๆยุคสมัยต่างๆดังนั้นแหละเวลาของพระเจ้ากับเวลาของเราจึงเป็นสิ่งที่เราต้องยึดเอาเวลาของพระเจ้ายึดเอาพระเจ้าเป็นหลักถ้าเราเอาตามใจของเราก็คงจะเหมือนกับมีนักเทศน์หลายท่านได้ยกตัวอย่างว่ามีคริสเตียนที่พูดว่าดีนะที่เราไม่เป็นพระเจ้าแต่ฉันเป็นพระเจ้าแกตายแน่ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วที่เราไม่เป็นพระเจ้าเพราะว่ามนุษย์มีความจำกัดความอดทนก็แทบจะไม่มีโดยเฉพาะการอดทนที่จะทำดีดังนั้นเวลาที่เราอยู่ในเวลาของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เราต้องวางใจในพระองค์พระเยซูจึงตอบคนที่ถามพระองค์ว่าถ้าไม่วางใจในเราก็ให้วางใจในพระราชกิจที่พระองค์ทรงกระทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำอยู่พระองค์ทรงสร้างพระองค์ทรงดูแลพระองค์ทรงปกป้องพระองค์ทรงช่วยให้รอดทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดที่อยู่นอกเหนือพระวาทะอยู่นอกเหนือแผนการพระประสงค์ของพระเจ้าไม่จะเป็นเหตุการณ์โลกร้อนโลกเดือดภาวะสงครามภัยพิบัติคนชั่วคนดีคนไทยคนลาวคนเอเชียคนยุโรปคนทั้งโลกคนที่อยู่ยุคก่อนเราคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันและคนที่จะเกิดมาในยุคอนาคตการสร้างโลกของพระองค์ก่อนมีมนุษย์ก่อนที่พระองค์สร้างมนุษย์โลกเต็มด้วยมนุษย์และเมื่อพระองค์เผาผลาญโลกนี้ด้วยไฟหลังจากที่โลกนี้ไม่มีมนุษย์ในโลกนี้หรือในสวรรค์ไม่ว่าจะที่ใดแห่งใดทุกสิ่งยังอยู่ในการปกครองของพระเจ้าอยู่ในมือของพระองค์อยู่ในเวลาของพระองค์ดังนั้นพระองค์จึงดำรงอยู่ในปลายข้อที่แปดจึงบอกว่าพระองค์ทรงฤทธานุภาพสูงสุดตรัสว่า เราเป็นอัลฟาและเป็นโอเมกา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ครอบครองเป็นอยู่ก่อนมีจักรวาล เป็นอยู่ก่อนที่มีโลก เป็นอยู่ก่อนที่มีมนุษย์ เพราะสรรพสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ จักรวาลถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ โลกถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ มนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ ธรรมชาติทั้งหมดถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ พระองค์จึงดำรงอยู่ก่อน และดำรงอยู่ในความสัตย์จริงด้วย เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นโดยการทรงสร้างของพระองค์ และก็ดำเนินไปโดยมีพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่เหนือทุกสิ่งทุกเหตุการณ์ เราเรียกว่าชีวิตของเราหนีพระเจ้าไม่พ้น ชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับพระองค์ เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในพระองค์ วิญญาณเรามาจากพระองค์ วิญญาณของเราอยู่ในร่างกายนี้มีชีวิตอยู่เกี่ยวข้องกับพระองค์ เราตายจากโลกนี้เราจะฝังจะเผา แต่วิญญาณของเราจะกลับไปหาพระองค์ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจึงเกี่ยวข้องกับพระองค์ทั้งหมด หนีพระเจ้าไม่พ้น และทุกสิ่งก็เกี่ยวข้องกับพระองค์ด้วยทุกการประพฤติทุกความคิดทุกการกระทำ คนทุกยุคทุกสมัย ทั้งผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อ ทั้งผู้ที่ไม่ต่อต้านและผู้ที่ตั้งตัวเป็นศัตรูต่อพระเจ้า ดังนั้นพระองค์จึงยืนยันสิ่งนี้ว่าพระองค์คือพยานที่ผู้ซื่อสัตย์ ถ้าพระองค์ตรัสอะไรเป็นจริงทั้งหมด ทำไมเราจึงยึดพระวจนะ เราจึงไม่เอาความคิดเหตุผล สถานการณ์ ข้ออ้าง องค์ประกอบ ข้อแก้ตัว สถานการณ์เหตุการณ์ แม้สิ่งนั้นจะเป็นจริง แต่มันคือสิ่งที่เป็นจริง สั้นๆ แคบๆ หรืออนิจจัง แต่สิ่งที่อยู่ในนิรันดร์กาลนั้นคือพระเจ้า เป็นผู้ที่อยู่เหนือนิรันดร์กาล อยู่เหนือทุกรายละเอียด อยู่เหนือตั้งแต่ต้นจนจบ ความสัตย์ซื่อพยานที่ซื่อสัตย์จึงสำคัญ พระคัมภีร์ทำให้เราเห็นภาพว่าการที่เราจะไปสวรรค์หรือตกนรก การที่เราจะพ้นผิดของเราทุกคนเป็นคนบาปมีความผิดทั้งหมด ในยุคนี้เป็นยุคที่มีคำสอนทั้งจริงและเท็จ มีคริสเตียนจริงและคริสเตียนไม่จริง มีคริสตจักรที่อยู่ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าและคริสตจักรที่ทำตามใจตนเอง มีเพื่อนผู้รับใช้ท่านหนึ่งส่งคลิปคำสอนที่ผิดเพี้ยนส่งมาให้ผม ผมก็ไม่ได้เปิดดู แต่เพียงหัวข้อก็ทำให้เรามีคำตอบแล้ว ผมก็เลยตอบเพื่อนผู้รับใช้ท่านนั้นไปว่า เมื่ออะไรผิดเริ่มต้น เหมือนที่เรามีสำนวนว่าติดกระดุมเม็ดแรกผิด กระดุมเม็ดต่อไปก็ผิด เมื่อความเชื่อของเราผิดไปจากความจริงของพระเจ้า คริสเตียนคนนั้น พันธกิจนั้นก็เพี้ยนไปได้หมดเลย เห็นด้วยกับความบาป มันเป็นความผิดเพี้ยนของมนุษย์ นี่คือสิ่งที่เมื่อมนุษย์ทำผิดทุกอย่างก็ผิด เราคงทราบดีในเรื่องต่างๆที่เป็นคุณธรรมต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ เมื่อคนทำผิดผิดกฎหมายจะอ้างอะไรก็ผิดหมด เมื่อเราทำผิดศีลธรรมจะอ้างอะไรก็ผิดหมด เพราะฉะนั้นอะไรที่ผิดมันก็คือผิด พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นพยานที่ซื่อสัตย์ที่เป็นผู้ที่ถูกต้อง พระองค์ทรงเป็นผู้ที่สร้างเรามา พระองค์เป็นผู้ที่หาทางช่วยเราให้รอด และพระองค์ก็ช่วยเราให้รอดโดยทางพระองค์เองผ่านทางการบังเกิดในเนื้อหนังของ พระองค์คือพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์และเพื่อที่จะไถ่เราให้รอดและใครที่จะรอดก็คือคนที่รู้จักกับพระองค์โดยการเปิดใจต้อนรับดำเนินชีวิตรับเอาพระองค์เข้ามาในชีวิตและดำเนินชีวิตกับพระองค์เมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์หรือตายเพื่อกำจัดบาปเพื่อเปิดประตูให้กับเราทั้งหลายได้คืนดีกับพระเจ้าพระองค์ทรงกลับไปยังสวรรค์ในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งได้พูดถึงพระเยซูทรงกลับไปยังสวรรค์เมื่อพระองค์กลับไปยังสวรรค์พระองค์ไปเพื่อที่จะทูลขอพระเจ้าเพื่อเรา และเป็นคนที่รับรองเราว่าใครจะรอดหรือไม่รอดพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่เป็นพยานให้กับเราพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งได้ทำให้เราเห็นภาพพระราชกิจของพระเยซูว่าพระองค์คือทนายของเราเมื่อมีการกล่าวโทษโดยเฉพาะมารซาตานเป็นผู้กล่าวโทษคนนั้นไม่ดีจริงหรอกคนนี้มีผิดมีบาปมีนั้นมีนี้พระเยซูจะเป็นพยานให้กับเราและพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ที่ฟังคำพยานของพระเยซูแม้แต่คริสเตียนเราเองแต่ละคนเนี่ยพระธรรมสุภาษิตบอกว่าแม้แต่เด็กก็เข้าข้างตัวเองว่าตัวเองถูกเพราะฉะนั้นผู้คนมากมายคริสเตียนจะอ้างเหตุผลมากมายพระเยซูก็ยกตัวอย่างในเหตุการณ์ที่ผู้คนจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหญิงพรหมจารีห้าคนที่เตรียมพร้อมก็ไปทันงานแต่อีกห้าคนที่ไม่เตรียมความพร้อมไม่รักษาไม่ระมัดระวังไม่วางแผนไม่จัดเตรียมต่างๆในการดำเนินชีวิตกว่าจะไปหาน้ำมันเติมไปถึงงานงานเขาก็เริ่มแล้วประตูงานก็ปิดและไปเคาะประตูเพื่อจะเปิดแล้วก็อ้างเหตุผลสารพัดแต่พระเยซูตรัสคำเดียวว่าเราไม่รู้จักเจ้าจงไปให้พ้นเพราะนั้นเราจะอ้างสิ่งสารพัดมากมายถ้าพระเยซูไม่เปิดพระองค์เป็นผู้ที่เปิดไม่มีใครปิดได้เป็นผู้ที่ปิดและไม่มีใครเปิดได้เป็นผู้ที่รับรองใครคนนั้นก็ได้รับการรับรองปฏิเสธใครคนนั้นก็ถูกปฏิเสธเพราะนั้นพระเยซูจึงเป็นพยานผู้ซื่อสัตย์โยบเพื่อนของโยบในพระธรรมโยบเพื่อนของโยบจึงหนุนใจโยบแต่พระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังถ้อยคำแห่งการหนุนน้ำใจนั้นนั่นคือจงปรองดองกับพระเจ้าและพระราชกิจของพระเยซูคือพระราชกิจที่ทำให้การเป็นศัตรูของเรากับพระเจ้านั้นหมดไปทำให้เราได้คืนดีกับพระองค์นี่คืองานของพระเยซูที่ทำให้เราคืนดีกับพระองค์ดังนั้นพระองค์จึงเป็นผู้ที่สละชีวิตด้วยใจสมัครพระองค์ตรัสเองว่าเราสมัครใจสละชีวิตของเราด้วยใจสมัครด้วยเหตุนี้เราจึงมีสิทธิ์ที่จะขอชีวิตนั้นคืนมาเรียกชีวิตนั้นคืนมาดังนั้นความเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ของพระองค์นั้นพระองค์จึงเป็นผู้รับรองเราเพราะฉะนั้นรักษาความสัมพันธ์กับพระเยซูไว้ให้ดีเราไม่ได้เป็นเหมือนคนที่ไปจ้างทนายทนายก็ทำตามที่เราจ้างเราจ้างพระเยซูไม่ได้เราไม่สามารถจ้างพระองค์ได้แต่เราจะได้รับสิทธิ์อันสมบูรณ์เมื่อเราทั้งหลายเป็นของพระองค์ดำเนินชีวิตเป็นของพระองค์มอบชีวิตเป็นของพระองค์ยำเกรงให้เกียรติเชื่อฟังดำเนินชีวิตไม่ทำให้พระองค์ถูกตรึงฟรีหรือถูกตรึงครั้งที่สองเป็นการกลับใจจากความบาปผิดของเรานี่แหละที่ทำให้ ความเป็นพยานที่สัตย์ซื่อของพระองค์นั้นเราได้รับประโยชน์เราหลอกพระเจ้าไม่ได้เราโกงพระเจ้าไม่ได้เราอ้างเหตุผลฝ่ายเดียวของเราไม่ได้ว่าเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถวายสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่สิ่งเหล่านั้นเราจะต้องทำบนพื้นฐานของการมีความสัมพันธ์กับพระองค์รู้จักกับพระองค์ตอบสนองต่อสิ่งที่พระองค์ไถ่เราจะเป็นกลายเป็นประโยชน์กลายเป็นพระพรในชีวิตของเราเราได้เห็นการพิพากษาในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าจะมีคนที่อยู่เบื้องซ้ายจะมีคนที่อยู่เบื้องขวาคนที่อยู่เบื้องขวาพระองค์ทรงเรียกว่าแกะคนที่อยู่เบื้องซ้ายพระองค์เรียกว่าแพะทั้งสองฝ่ายเข้าอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระองค์ในการพิพากษาเมื่อการพิพากษาเริ่มขึ้นการไต่สวนการหามูลและพิจารณาพระเจ้าเป็นผู้พิจารณาและเมื่อพระองค์พิจารณาแล้วพระองค์ให้คนที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ยมารับราชอาณาจักรร่วมกับพระองค์ปกครองร่วมกับพระองค์อยู่ในสวรรค์กับพระองค์ครอบครองด้วยกันกับพระองค์รับบำเหน็จรางวัลทุกสิ่งในสวัสดิภาพสวัสดิการที่พระองค์ทรงมีทรงสัญญาและมีอยู่ในสวรรค์ผู้ที่อยู่เบื้องขวาพระองค์ได้รับทั้งหมดและให้มากด้วยให้มากกว่าที่เราขอมากกว่าที่เราคิดมากกว่าเราคาดหวังหรือเราไม่คาดหวังอะไรแต่เราจะได้รับมากกว่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องขวานั้นเป็นผู้ที่รักพระองค์และทำทุกอย่างด้วยความรักสำนึกในพระองค์ยำเกรงพระองค์ให้เกียรติพระองค์เคารพพระองค์มีใจกับพระองค์อยากสนองคุณของพระองค์ทำด้วยความรักแต่คนที่อยู่เบื้องซ้ายซึ่งเป็นที่พระองค์เรียกว่าแพะเมื่อเห็นการพิพากษาทางฝ่ายแกะได้รับมากมายมีแต่อย่าผู้ที่พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้พิพากษาเนี่ยมีแต่ให้ให้ให้ ให้กับคนที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์คนที่อยู่เบื้องซ้ายก็รู้ว่าโอ้ถ้าหากคนที่อยู่เหล่านั้นที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์พระองค์ได้รับขนาดนั้นเนี่ยพวกเราก็จะได้รับไม่น้อยกว่าแน่ๆเลยและจะต้องได้รับมากกว่าแน่ๆเลยเพราะเราเป็นคนที่ทำต่อหน้าเป็นคนที่ทำโชว์ทำให้เห็นเป็นคนที่ทุ่มเทในการรับใช้อย่างทุ่มเท ต่อหน้าและด้วยเป้าหมายด้วยอุดมการณ์ด้วยแรงจูงใจต่างๆทุ่มเทแต่เมื่อการพิพากษาเริ่มหันมาหาผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายที่เป็นแพะพระองค์กลับตำหนิพวกเขาคนเหล่านั้นตกใจเพราะเขาคาดหวังว่า เขาต้องได้ดีกว่าพวกที่อยู่เบื้องขวาเพราะเขาทุ่มเททุ่มเทให้เห็น ทุ่มเทเมื่อเห็นเจ้านายอยู่ทุ่มเทเมื่อเห็นคนดูอยู่แต่เขาลืมไปว่าพระเจ้าไม่ได้มองเฉพาะตอนที่เราทุ่มเทตอนที่มีคนเห็นก็เรียกว่าทำเอาหน้าแต่พระองค์ทอดพระเนตรในจิตและทดลองในใจพระองค์เป็นผู้ที่ทอดพระเนตรแรงจูงใจท่าทีข้างในเพราะพระองค์ก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันพระองค์ก็รับใช้พระบิดาในฐานะพระบุตรด้วยวิญญาณแห่งการเป็นบุตรที่เคารพยำเกรงให้เกียรติต่อพระบิดาเชื่อฟังพระองค์และรู้ว่าพระราชกิจของพระองค์คือการทำตามพระทัยของพระบิดาด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความยำเกรง ด้วยการเป็นบุตรด้วยการเป็นฝ่ายพระองค์ด้วยการกู้เกียรติศักดิ์ศรีให้กับพระองค์ในฐานะที่พระองค์เป็นพระบุตรสิ่งที่อาดัมล้มเหลวเชื้อสายของอาดัมพงศ์พันธุ์เชื้อสายของอาดัมล้มเหลวพระองค์คือผู้ที่จะต้องมากู้มาทำให้กลับสู่สภาพดีเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทำด้วยความรักเหมือนกัน แม้แต่พระบัญญัติ ก็เป็นบัญญัติข้อแรกก็เกี่ยวข้องกับการอย่ามีพระเจ้าอื่นใดจงเคารพยำเกรงให้เกียรติและปรนนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจรักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจด้วยสิ้นสุดกำลังความคิดสติปัญญาแต่ผู้คนมากมายในยุคนี้อาจจะพลาดจากสิ่งเหล่านี้ไปสนใจจดจ่อที่ผลของงานเพื่อที่จะได้รับค่าจ้างเพื่อที่จะได้รับรางวัลแต่ไม่ได้ออกมาจากใจพระเยซูตรัสไว้ในยอห์นบทที่แปดคนที่เป็นบุตรจะอยู่ในเรือนตลอดไปแต่ทาสไม่ได้อยู่ในเรือนตลอดไปคนที่เป็นข้าราชการก็ไม่ได้เป็นข้าราชการตลอดชีวิตมีเวลาที่เราเข้ารับตำแหน่งและมีเวลาเกษียณก็เป็นงานรับใช้เป็นงานทาสอีกแบบหนึ่งคนเราเข้าทำงานได้บรรจุงานและมีเวลาเกษียณมีเวลาจ้างมีเวลาเลิกจ้างอันนี้เป็นเรื่องของคนงานเป็นเรื่องของทาสแต่เมื่อเราเป็นลูกเราก็เป็นลูกตั้งแต่เกิดจนตายและก็อยู่ในบ้านมีสิทธิ์ในบ้านเราจะเป็นไหนรอบโลกเราก็ยังมีบ้านอยู่เพราะฉะนั้นความเป็นบุตรก็จะอยู่ใน อาณาจักรของพระเจ้าตลอดไปทำทุกอย่างด้วยการเป็นอาณาจักรเป็นครอบครัวเป็นเรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวถ้าเป็นธุรกิจเขาจะทุ่มเทและแบกภาระนั้นวางไม่ได้เพราะมันเป็นมโนธรรมมันเป็นจิตสำนึกมันเป็นความรับผิดชอบมันเป็นเชื้อสายมันเป็นของเราเป็นเลือดเป็นเนื้อของเราดังนั้นความเป็นบุตรของพระเจ้าการเป็นคริสเตียนนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าจึงเป็นเรื่องของวิญญาณของเราที่จะสัมพันธ์กับพระองค์ไม่ใช่เป็นงานรับใช้ที่มาจากเหมือนการสมัครงานคริสตจักรไม่ใช่องค์กรทางศาสนาแม้ว่าจะมีบรรจุไว้ในหลักฐานนั้นแต่เราต้องรู้ว่าคริสตจักรคือภูเขาที่สูงที่สุดกว่าทุกสถาบันทุกหน่วยงานองค์กรเพราะเป็นสถาบันที่เป็นครอบครัวของพระเจ้าไม่ใช่บริษัทไม่ใช่องค์กรทางศาสนาเราต้องเข้าใจให้ทะลุปุโป่งว่าเราเป็นธรรมิกชนเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยเหตุนี้การปรนนิบัติของแกะที่อยู่เบื้องขวามาจากความรักมาจากท่าทีของครอบครัวมาจากการสำนึกมาจากมโนธรรมคุณธรรมไม่ขึ้นอยู่กับหมูไปไก่มาค่าจ้างรางวัลผลตอบแทนแต่เกิดจากมโนธรรมดังนั้นการรับใช้ทุกวันนี้หรือการที่เราเป็นคริสเตียนที่รับใช้ในวันในยุคนี้เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความผูกพันความสัมพันธ์ในอาณาจักรในครอบครัวของพระเจ้าไม่ใช่เพราะงานไม่ใช่เพราะวาระแต่มันคือชีวิตของเราดังนั้นคนที่อยู่เบื้องซ้ายจึงเป็นพวกที่ทำเพื่อที่จะเอาหน้าทำเพื่อที่จะเฉพาะสิ่งที่เป็นหน้าที่เป็นตำแหน่งเป็นบทบาทเป็นวาระดังนั้นเขาจึงทำตามสิ่งที่จะได้ประโยชน์ถ้าอะไรที่ไม่ได้ประโยชน์เขาไม่ทำอะไรที่เขาไม่ได้ประโยชน์เขาไม่ทำอะไรที่เขาไม่พอใจเขาไม่ทำแต่ความเป็นครอบครัวนี้จะดีจะร้ายจะมีไม่มีเราก็ต้อง แบกรับด้วยความเต็มใจ เพราะนั้นขอพระเจ้าอวยพรให้เราที่จะรู้ว่าทำไมพระเยซูจึงถูกเรียกว่าเป็นพยานผู้ซื่อสัตย์เราจึงสามารถเลียนแบบพระองค์ วางใจในพระองค์ ถ้อยคำของพระองค์ เลียนแบบพระองค์ได้ทั้งหมดเลย และเราจะเป็นเหมือนพระองค์ด้วย พระองค์ทรงซื่อสัตย์ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ถูกยกขึ้นอย่างสูง แต่ไม่ใช่เพื่อเราจะถูกยกขึ้น แต่เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นเหมือนพระองค์ ดังนั้นวันนี้จึงขยายความในถ้อยคำข้อความที่บอกว่า พระคริสต์ทรงเป็นพยานผู้ซื่อสัตย์แค่คำเดียว ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายเราขอยกย่องสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเรา และเป็นผู้ที่ทรงรักเรา เป็นผู้ที่สถิตอยู่กับเรา เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเราทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตเลียนแบบพระบุตรนั้น ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระองค์เป็นแบบอย่างให้เรา ทำให้เราเลียนแบบพระองค์ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่กับเราที่จะสำแดงทุกสิ่งที่มาจากพระเยซูคริสต์ตามที่พระองค์ตรัสไว้แล้วว่าพระวิญญาณจะเอาทุกสิ่งของเรามาสำแดงแก่ท่าน ด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายจึงมีความสัมพันธ์ ขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าปกป้อง ขอพระเจ้าเสริมกำลัง ขอพระเจ้าอวยพรให้เกิดผลมาก ให้เกิดการทะลุทะลวง ให้เกิดการเพิ่มพูน ให้เกิดความสำเร็จ ให้เกิดความก้าวหน้า ขอทรงนำทุกคนที่จะก้าวต่อไปให้ได้ด้วยกำลังของพระองค์ สรรเสริญพระคุณยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงโปรดประทานให้กับเราทั้งหลายเสมอ ขอบคุณพระองค์อวยพรซึ่งกันและกันมอบทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระ